สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้แอดมินกำลังจะทำ อี พี ที่ สามสิบห้า นะครับ มีชื่อว่า ADA คุณหลอกดาว
คุณช่วยช่วยผมที กล้องกล้องผม ผมดูเธอให้
คุณช่วยดาว
ครับผมเอง วันนี้คุณสวยจัง
ใครใช้มิสทีนก็ต้องสวยสิคะ ชาติคะเด็กตกน้ำรีบช่วยสิคะ
คือผม
ชาติเร็ว
ผมไม่น้ำไม่เป็น
คุณหลอกดาว
การหลอกกันในวงการคริปโตนี่ถือเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เห็นได้จากราคาของเหรียญ ADA ที่ขึ้นราคาและย่อลงมาเนี่ย แอดมินเนี่ยไม่ได้ซื้อเหรียญ ADA เพิ่มเลยแม้แต่เหรียญเดียวนะ เพราะเพื่อนที่ชื่อเอเนี่ยที่เขาเซียนกว่าแอดมินเยอะเนี่ยเขาห้ามเขามาเตือนบอกว่าให้แอดมินรอดูราคาเหรียญ ADA ต่ออีกสัก หนึ่งถึงสอง วันนะ แล้วค่อยเข้าซื้อ ก็ยังไม่สายนะครับ เพราะถ้าเหรียญจะขึ้นยังไงมันก็ขึ้น เราซื้อช้าไป หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยก็ยังมีกำไรอยู่ดีนะ เวลา หนึ่งถึงสอง วันที่เรารอดูเนี่ยนะครับ เราเรียกว่าจุดยืนยันการซื้อ แต่ถ้าราคา ADA ย่อลงมา เราก็ยังไม่ซื้อนะครับ และเหตุการณ์ก็เป็นเช่นที่เพื่อนเอของผมเตือนจริงๆ ก็คือราคามันย่อลงมา ซึ่งเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยเพื่อนเอของผมเขาเจอมาแล้วหลายครั้งนะครับ เขาบอกเขาเจอแบบนี้บ่อย และเมื่อผมพูดถึงเหรียญ ADA บ่อยๆนะ โฆษณาของ ADA ก็มาขึ้นที่ YouTube ของแอดมินนะ อย่างในหน้าจอเนี่ย แสดงให้เห็นเลยว่ามันมีระบบดักฟังผ่าน iPad ของแอดมินเองเนี่ยนะครับ เห็นไหม อ่ะ เลื่อนให้ดูอีกอันหนึ่งครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นวันที่ราคาเหรียญคริปโตตกหนักอีกวันหนึ่ง พอร์ตของแอดมินก็ราคาย่อมาเหลือที่ สี่หมื่นหกพัน เอ็กซ์ เอ็กซ์ บาทอีกครั้งหนึ่งนะครับ และเหรียญ ADA เป็นเหรียญที่นำทีมในเหรียญที่ราคาร่วงที่สุด ก็คือร่วงลงมาที่ สิบเอ็ดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาเหลืออยู่ที่ สี่สิบสี่ บาท ห้าสิบแปด สตางค์ต่อหนึ่ง ADA เห็นไหมครับ อันนี้ข้อมูลมาจากกระดาน zipmex นะครับ คราวนี้มาดูมาดูจุดยืนยันการซื้อนะครับ ที่เป็นจุดเขียวเนี่ยคือจุดยืนยันการซื้อจากกราฟเนี่ย ส่วนจุดแดงเนี่ยเป็นจุดยืนยันยืนยันการขาย เห็นไหมครับ เขียวกับแดงจำนวนวันติดกันเลย กราฟหนึ่งแท่งแทนหนึ่งวัน นั่นหมายถึงว่า ระบบซึ่งเป็นตัวอัตโนมัติเนี่ยวิเคราะห์ว่าให้เราสมควรที่จะขายเหรียญ ADA เนี่ยทิ้ง ถึงแม้ว่ามันจะขาดทุนนะครับ เป็นรูปกราฟอีกอันหนึ่งก็จะทำให้เห็นชัดๆนะ เราอาจจะซื้ออยู่ที่ ห้าสิบ กว่าบาท แต่ว่าระบบแนะนำให้เราขายทิ้งที่ราคา สี่สิบสี่จุดสี่เก้า บาท ก็คือราคาวันนี้แหละครับ ส่วนอันนี้แอดมินจะให้ตามไปดูที่กระดาน Binance ของแอดมินนะ ที่ซื้อเหรียญ ADA แทบจะทั้งกระดานแล้วก็มีเงินเหลือนิดๆหน่อยๆที่เป็นเหรียญอื่นนะครับ ส่วนในรูปเนี่ยจะเป็นจำนวนเงินที่เหลืออยู่ที่กระดาน Binance ของแอดมินนะ จากที่เคยขึ้นไปที่ สิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ ตอนนี้ราคาก็ร่วงลงมาเหลือที่ สิบจุดสี่ ยู เอส ดอลลาร์แล้วล่ะครับ ซึ่งในกระดานของแอดมินที่เป็น Binance เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็น ADA ทั้งนั้นแหละ แอดมินซื้อเก็บไว้นิดนึง ตอนนี้ราคาก็ลดลงเหลืออยู่ที่ สี่สิบสี่ บาทนิดๆนะครับ อ่ะ เรามาดูกัน เอานี้เป็นกราฟต่อวันนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ราคาลดลงมาจาก ห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ เหลืออยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า บาทนี่แหละ คราวนี้แอดมินเปิดให้ดูเป็นกราฟมันบ้างก็คือกราฟเดือนนะครับ จากที่ร่วงเหลือ สามสิบแปด บาท สี่สิบแปด สตางค์ต่อหนึ่ง ADA และและขึ้นสูงสุดที่ ห้าสิบสาม บาท แปดสิบ สตางค์ ตอนนี้ก็ราคาก็ลดลงมาแล้ว เหลืออยู่เท่านี้แหละครับ วันนี้ก็จะมาเตือนเรื่องราคาเหรียญ ADA เท่านี้ครับผม สวัสดี